อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์วันเช้าวันนี้นะครับเราได้มาพบกันอีก นะครับในเรื่องของตรีโกณตอนนี้เราเอาหลักของตรีโกณที่เรารู้มุมเนี่ย สามารถที่จะ ไปฝึกทำแบบฝึกหัดดูนะครับวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดที่หน้า 42 43 นะครับในข้อที่ 12 ข้อ 14 และข้อ 15เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับในกรณีที่เรารู้ด้านหนึ่งแล้วเรารู้ด้านมุมด้านหนึ่งเราสามารถที่จะหาอีกด้านหนึ่งได้นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวจะครูจะเกริ่น นะนำร่องให้นะครับในข้อ 14 นะครับในข้อ 14 นะครับหน้าที่ 43 ของ ตำราเล่มคณิตศาสตร์เสริมเล่มหนึ่งนะ ส่วนอีกสองข้อก็ทำคล้ายๆกันนะครับโดยใช้หลักของ ตรีโกณมิตินะอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยเรารู้ด้านหนึ่งนะครับเรารู้ด้านหนึ่งเราอยากจะ หาอีกด้านหนึ่งนะครับทำยังไง นะดูนะถ้าเรารู้ด้านนี้ มีความยาวเท่ากับ10 เมตร นะครับเราอยากจะหาด้านนี้ ทำไงเหมือนกับข้อ 12 เลยนะครับที่บอกว่าแม่น้ำ กว้างเท่ากับเท่านี้นะครับเรารู้มุมเท่านี้นะครับทำยังไงเนี่ยอย่างเงี้ย ง่ายๆเลยครับก็ใช้หลักของที่เราเรียนมาครูจะจำได้ไหมเนี่ยว่าไซน์30ไซน์30 องศามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตั้งเป็นไอ้นั่นก่อน ก็คือด้านตรงข้ามมุม นะด้านตรงข้ามมุม อันนี้ให้เป็น AB แล้วกัน ABC ไซน์30ก็คือด้านตรงข้ามมุมก็คือ10 เมตรถูกไหม10 เมตร นะเรารู้ระยะ แต่ไม่รู้ด้านตรงข้ามก็คือไอ้ด้านตรงข้ามมุมฉาก ก็คือ AB หารด้วย AB ถูกไหมฮะ ทำไงเนี่ย เราอยากจะรู้ว่า AB เนี่ย ใน อะไรใน หน้าที่ 42 ข้อ 12นะที่เราจะให้ทำ12 กับ 14 15 นะครับใช้หลักเดียวกันเลยเนี่ยอย่างครูตั้งเป็นในลักษณะอย่างนี้นะ แต่อันนั้นก็คือเขามุม 60 แต่อันนี้ครูมุม 30 นะครับ ไซน์30จำได้ไหมเนี่ยไซน์30มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไซน์30มีค่าเท่ากับ1/2จำได้ไหมเนี่ย1/2ครูย้ายมาดูนะ10 เมตร หารด้วย AB ย้าย เราอยากจะรู้ว่า AB มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็เราบอกว่า AB มีค่าเท่ากับ10 เมตร คูณ2นะครับย้ายจาก2เป็นจากหารไปเป็น คูณนะครับจาก2เนี่ยจากหารไปเป็น คูณนะครับแล้วก็ AB ย้ายจากหารมาคูณกัน1นะครับก็เราก็จะได้ว่า AB คูณ1ก็ได้ AB นะครับเราก็จะได้ว่า AB มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ เอา2คูณ10ก็ได้เป็น20 เมตร20 เมตร เรารู้อีกด้านหนึ่งเราก็สามารถที่จะหาได้แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อ12นี่ไม่น่าจะเป็นปัญหาเพราะความกว้างของแม่น้ำเนี่ยประมาณ50 เมตรนะครับ ตอนนี้ครูลองยกตัวอย่างอย่างข้อ14นะครับเขาบอกว่ามีตึก2ตึกอันนี้ครูตั้งโจทย์เองนะ ลองเทียบดูแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ คือเขาอยากจะรู้ว่าไอ้ตึกที่1เนี่ย กับตึกที่2เนี่ย เขาความต้องการเขาบอกเขาอยากจะรู้ว่าตึกที่2เนี่ย มีความสูงเท่าไหร่ เรารู้ด้านนี้ เราก็หาด้านนี้สิครับ ถูกไหมเราหาด้านที่เหลือเนี่ยแล้วเราเอาด้านที่เหลือนี้มาบวกกับนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันมีค่าเท่ากับตึกนี้มันมีค่าเท่ากับ3เมตร นะเราอยากจะรู้ว่าความสูงตรงนี้เท่าไหร่ก็คือเอา3เมตรมาบวกกับ ที่เราต้องการหา เป็นยังไง อันนี้เป็นยังไง อันนี้ก็ต้องใช้ ทฤษฎีอันนี้อีกแล้วตรีโกณอีกแล้วก็คือ อันนี้จะใช้อะไรฮะเนี่ยอย่างนี้ถ้าเรารู้ด้านนี้แต่เราไม่ได้รู้ด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับเราอยากจะหาด้านนี้ทำยังไง เราก็ใช้อะไร เราไม่ใช้ไซน์เราไม่ใช้คอสแต่เราใช้แทนครับแทน60นะแทน60มีค่าเท่ากับ ด้านตรงข้ามมุม ด้านตรงข้ามมุมอาจจะเป็น A B C ก็คือ AC เราต้องการอยากจะรู้ว่าด้านนี้ได้เท่าไหร่นะ AC หารอะไรฮะ หารด้านประชิด ก็คือ ด้านประชิดมุมฉากก็คือ5เมตร5เมตร5เมตรโอเคไหม แต่เรารู้ว่าแทน60เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ แทน60นะครับจำได้ไหมแทน60มีค่าเท่ากับ1ส่วน อะไรครับ ด้านตรงข้ามมุม 60ด้านตรงข้ามมุม 60หารด้วย ตรงข้ามมุมฉาก นะ เราก็ได้ว่าแทน60มีค่าเท่ากับ รูท3ในตกจำได้แล้วรูท3ส่วน อะไรฮะส่วน2เท่ากับ AC ส่วน5เมตร เราก็ได้แล้วครับเราก็ได้ว่าเพราะฉะนั้น AC มีค่าเท่ากับอะไรย้าย5เปลี่ยนหารไปเป็นคูณมันก็เลยได้เป็น5คูณกับรูท3หารด้วย2นั่นเองกดเครื่องคิดเลขปั๊บจบแล้ว รูท3มีค่าเท่ากับ 1.7321 คูณกับ5หารด้วย2ก็เป็นคำตอบของ AC แล้วเราก็เอา AC มาบวกกับ 3 เมตรของตึกที่เตี้ยเราก็จะได้ ตึก2เนี่ยมีความสูงเท่าไหร่เนี่ยทำได้ไหมฮะแต่ในลักษณะของโจทย์เนี่ย เราก็ต้องไปหาว่าแทนอะไร แทน40แทน40มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราสามารถที่จะไปเปิดตารางของตรีโกณได้เพราะเขาจะบอกมานะครับไปจนถึง90องศา นะครับ แทน1องศาเท่าไหร่แทน30เท่าไหร่แทน60เท่าไหร่แทน40เท่าไหร่แทน50เท่าไหร่แทนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไปจนถึง90เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็แทนที่จะใช้แทน60เราก็ใช้แทน40เราก็หาได้แล้วว่าความสูงณตรงนี้เท่าไหร่นะครับอย่าง อันนี้นะโจทย์นี้นะ เนี่ยเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเหมือนเมื่อกี้เลยนะเราประยุกต์ในการที่จะหาตรงนี้ทำยังไงนะครับทำยังไง ซึ่งเรารู้ระยะตรงนี้นะครับ เราต้องอยากจะรู้ว่าระยะตรงนี้เท่าไหร่นะครับเราก็ใช้ว่าแทน40มีค่าเท่ากับด้านตรงข้ามมุม40หารด้วยด้านตรงข้าม ด้านประชิดมุมขอโทษด้านประชิดมุม นะด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุมแล้วเราก็ย้ายเหมือนอย่างที่ครูทำเมื่อกี้ว่ามุมตรงนี้เรารู้มุม60เพราะฉะนั้นเรารู้มุม35เรารู้มุมตรงนี้25แล้วรู้อีกด้านหนึ่งเราก็สามารถหาค่าอีกด้านหนึ่งได้โดยใช้ ตรีโกณมิตินี้เองนะครับนี่คือการประยุกต์นะอย่างข้อ15ก็เหมือนกันนะครับข้อ15นะครับ ครูจะเกริ่นนำให้เราหน่อยเพราะบางคนเนี่ยอาจจะมองไม่ได้นะครับเขาบอกว่าระยะทางของก้อยที่มาร้านค้า เท่าไหร่ แต่เรารู้อีกด้านหนึ่ง เรารู้มุมสบายแล้ว ถ้าเรารู้มุมนี้จบเลย แล้วตรงนี้เราจะหายังไง เราก็รู้มุมตรงนี้อีก เพราะเนื่องจากว่ามุมตรงนี้เป็นมุมทแยง โอเคไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ 60 ตรงนี้ก็ต้อง 60 เพราะฉะนั้นตรงนี้ 30 แน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้หลักของการรู้ด้านหนึ่งแต่รู้มุมอีกด้านหนึ่งก็สามารถที่จะหาอีกด้านหนึ่งได้นะครับ เนี่ยอันนี้เราก็รู้มุม 30 เราก็เลยรู้ว่าก้อยจากโรงเรียนของก้อยเนี่ยมาที่ร้านค้าใช้ระยะทางเท่าไหร่กี่เมตรนะครับ แล้วตรงนี้อีกกี่เมตร เพราะฉะนั้นก้อยเดินจากทางจากโรงเรียนมาร้านค้าและจากร้านค้าไปบ้านทั้งหมดเนี่ยมีระยะทางเท่าไหร่ สบายเลยนะครับ ก็วันนี้เราอยากจะให้ทำแบบฝึกหัดหน้า 42 หน้า 43 นะครับ 3 ข้อนะฮะ 3 ข้อนี้เกริ่นนำไว้ให้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีข้อ 12 ข้อ 14 และข้อ 15 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทำส่งมานะฮะแล้วเราจะได้เช็คลงในตัวชี้วัดนะครับ ว่าเราแต่ละคนทำกันเองเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ กูไม่มีโอกาสได้พบกันนะครับ ก็เนื่องจากว่าช่วงโควิด เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอยู่บ้านถ้าเรามีความสนใจอย่าเล่นเกมเยอะนะครับ ดูบ้าง เรียนรู้บ้าง แล้วเราจะฝึกฝนตรงนี้เยอะๆนะครับ เราจะเกิดทักษะมากขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ฝึกฝนเนี่ยมันก็จะไม่เกิดทักษะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราทำบ่อยๆนะครับ ไปเจอข้อสอบนะครับ เราก็สามารถที่จะมองโจทย์ปั๊บตอบคำถามได้เลย เพราะเราทำบ่อยๆแล้วนะฮะโจทย์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่ง่ายแล้วนะฮะโจทย์ที่ง่ายแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการฝึกฝนฝึกทักษะของเรานะครับ อย่าลืมนะ หน้าที่ 42 หน้าที่ 43 3 ข้อนะครับ แล้วส่งมาหลักการก็ให้ไปแล้วนะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ชมวิดีโอนะฮะแล้วก็เอาไปฝึกนะฮะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์